สวัสดีครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผม ช่อง Jassada Sangdee สวัสดีพี่น้องอีกแล้วครับ โอ้ออกมาสายครับผม5 โมงเกือบเที่ยงครับ พอดี ทีมงานมาหาครับผม สภาพไม้ครับพี่น้อง ทุ่งนาปลาเข่าครับผม หน้าปลาเข่า ครับผม ข้างคลองครับผมฝั่งนี้เป็นคลองครับ มานำกันสามต่อครับผม ก็ มีผมเอาเจ้าแสนออกมาครับ แล้วก็สายหมอบนะครับสายหมอบเอานี่เช่านกเก่งพเนียดหมานครับผม โอ้ นี่เช่าเนี่ยฮอตอีดีเลย นี่ครับสภาพไม้ นะครับ ก็เอา ผมเอาเจ้าแสนไปนี่ครับนี่เช่าอยู่ทุ่งหน้า ใช่อยู่ข้างในนะครับมีผมเจ้าแสน นี่เช่า แล้วก็ ของเบ้งนะครับ มานำกัน3ต่อครับผมมือเนี่ยมาคนละต่อครับ เอาครับฝากติดตามเบิ้งครับ สิมันหรือว่ามันมือนี่ ที่ได้เฉลยบอนะครับคือว่า กะซ้ำมาฝึกครับผม สภาพไม้พี่น้อง ลองเบิ้งครับ เอามวลมวลครับเอามิตรภาพครับผม โอเคครับผมฝากติดตามครับ ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ บ่เอาสำนัน
อันอ้วนนกขันโดนเติบแล้ว บ่ได้มีนกมารวมอยู่
เอาพวกใดออกมาเมื่อนี่
วันนี้เอา นี่เช่าเก่าหั่นละ
โอ้หมานคักหมานเนี่ยแต่นี่เศร้าสวงนี่
เอานี่เช่ามาไล่อีกก่อนนะ เพราะว่ามันมีนกเล่นตัวเดียวมันไม่ยังดอก
ดี
เออ
เกายังเป็น
นั่นก็รอฝึกมันเล่นมาทันใดโอ้จานเอาดินมาปากก็นี่
โอเคโอเคเพียน
เนี่ย ดินนกเขาอ่ะ
ดินนกเขาใหญ่ครับ ออกมาสายแน่แล้วเนาะครับเนาะ
สวยออกมาสวย
5 โมงเกือบ สิเที่ยงแล้วครับ
เดี๋ยวเที่ยงแล้วนี่อัน ขึ้นนี่ขึ้นมึงไปมึงไม่แดกตามมึงมองเก่าๆนี่ละ
ครับ ลองเบิ่งเนาะ
มันทางขยับออกไปมองกันอันบ้านใหญ่ๆหักอ้อยเยอะกะกะกะอยู่นั่นน่ะ หรือใช่มองหันบ่เหรอ
เอาโอเคครับตามเบิ่งครับมื้อนี้
แต่ว่าได้ยินเสียงดิวตันขันอยู่น้ำจานใส่บวนเขาเยอะเลยบ่ได้ยินเสียงกู้อยู่
ยินเสียงคู่แล้วบ่
ว่ารู้สึกว่าได้ยินเสียงกู้ มองจานใส่ตัวไม้ตัวนั้นมันขันอยู่ในหันนะ
เอาครับ
ดิวตันดิวตัน
ฝากตามเบิ่งเด้อครับว่าจะเป็นจังไดหมานบ่มื้อนี้
เบิ่งจานใส่ออกมาเดี๋ยวยิ้มเปื่อยเปื่อยออกมาจานใส่เดี๋ยวเบิ่งมาเดี๋ยว
มาแล้วครับนี่เศร้านกเก่ง พอมีนกปลารวมเพิ่นว่าเพิ่นที่ย้ายหมายครับ สายหมอบ พุ่น กอดแล้วบ่
พอแล้ว มันงาหลายก็โดดๆว่ามันเสียด้วยกัน
ไปทางไหนน่ะ
อันนี้ออกไปข้างนอกกันมาว่ามันมีนกตัวเดียวมันเข้ากอดของจานไส้แล้วมันก็คือว่ามันมีนกแล้ว มันมีนกตัวเดียวใน เข้ากอดของจานไส้แล้ว เดี๋ยวตามมึงข้างนอกกัน มัน
ไป
นี่แก้วบ่แก้วกันเนาะรุ่นมึง ไม่เรียกแล้วมันเข้ากอดของจานไส้เลยมีนกตัวเดียว
อีหยังนี่
โอ้ขวดน้ำนกกับ ขวดน้ำนกกับถุงนก ขวดน้ำรถจอดอยู่ไกล
โอ้เป็นตาหมานแต่มือนี่อ้าวครับตามต่อครับมือนี่
อาจจะได้เฉลยความหมายมันน่าจะได้ออกข้างนอก
เอาครับตามต่อครับผม เจ้านี่เศร้าอยู่โซนนี้ครับมีนกเขารวมแล้วครับ บนสายหมอบรุ่นอีกแล้ว บนนะ ครับ
ติดได้ไกลเลย
มันตีแต่ไล่ไกลไป
วุ่นก่อนสายไก่
เจ้าแสนอยู่ใกล้ๆนี่ครับผม
เออมาก มันกินเจอไก่กันเลย
อยากสองสามคำแล้วก็เงียบไป ใน ครับสภาพไม้ เขามันเหลืองครับผม ห่างข้องครับพี่น้อง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว วุดเจิดมาแล้ว ร่วงบ่ ไกลบ่ ไกลไกลไปไกลมากเนี่ย เฮ้ยนี่มันก้อนนี้ก้อนพี่ ก้อนนี้กูขั้นดาก
รุ่นหลายจนขั้นดาก เอาครับตามเบิ้งครับ จังน้อยครับ
ไตไปอยู่ ไตไปอยู่ไตไปอยู่
แล้วสายหมอบนกมัน เป็นยังไงมาหุ้นกันเนาะมือนี่ พุ่นละพุ่นละ เอาพี่น้อยอาจารย์โลดพุ่น สายหมอบนกมันไปแล้ว เจ้าแสนผมนี่ดึงได้บ่ครับนกมันอยู่ผมนี่ครับผม นกหลายอยู่ครับ แต่ตัวหนึ่งอยู่นี่ครับผม ต้นอยู่ข้านี่ครับ ฝากตามเบิ้งครับ โอ้น้องชัยก็อยู่พูนสุดซอยพุ่นครับ เอาสิออกบ่ครับตามเบิ้งครับนกอยู่ฟังทางนี้ นี่ครับน้องชัย
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง
โอ้น้องชัยอยู่ข้างในครับผม
ครับผมออกมาครับผม
เพิ่งจะออกมาเป็นไง
สองแต้มนะครับผม
มี
ของเบ่ง
เนี่ยของเบ่งจัดแล้วครับสองแต้ม
ครับผม โดนออกเครือโดนออกเครือ
จัดแล้ว
ครับ ครับผมเดี๋ยวสรุปคลิปกันตอนเย็นครับผม
สายหมอบยางตากแดดอย่างเดียว
ทางหมอพูนเป็นเห็นได้ที่ข้างหน้าไวๆ ครับผม
สองแต้มแล้วครับของเบ่งจัดแล้วครับ น้องชัยอยู่ข้างใน
นกกับพ่อในกินเข่าคนกับพ่อในกินเข่าเพื่อน
เอาครับผม เดี๋ยวตามเบิ้งครับใส่ไหลใส่ขี่เกาสายหมอบมากครับ
ครับผม เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวไปแจ้งเจอกันเดี๋ยวไปแจ้งนับแต้มกันครับผมครับผม
เดี๋ยวพี่หน่อยสิมาพี่หน่อยสิตามมาอยู่
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวทีมงานใหญ่มาได้ครับมือนี้
ครับ โอเคโอเค
มาโดยไม่ได้นัดหมาย
เป็นไง ฮะ
โอ้นกหลายแต่ว่าบ่สนใจนกบ้านเลย
เป็นยังขึ้นล้นเนี่ย
รถหยางกูยังยางไปเรื่อยเนาะจะไป
เอ้ยก็เป็นยังไงเขาต่อขี่เกาจากกวางเรื่อยดีเนี่ย
เอา ยางว่าท่านเฮาเองได้เนาะ ก็ขึ้นมองนี้มันบ่สนใจก็
เบาแห้ง
ไม่ไปตัวเนาะ
โอ้
ไป ต้องชาติจำเจยังมากมายปานนั้นเนาะ
โอ้ล้นล้น
บ่ยางผู้ใดสิไปฮอดปากซอย
นั่นมาแล้วพี่หน่อย
บ่แม่น
ตี
รถเก๋งสีขาว
มันบ่เข้าจังสิไปจอดไปขึ้นมานี่อย่างน้อยย่างหาตัวมันเข้า
ผมไม่รู้จักเหมือนกันครับ
พี่น้อง
ก็เสียงนกคู่ที่แรกก็มันหมองเขาร่วม
กินข้าวน้ำกันเด้อครับ
ไม่เอาขืนอยู่
มี ย่างไก่ครับผมตำสม น้ำพริกครับผมอาจารย์อันเป็นพี่น้องเขามากินข้าว
มันมีขวดนะ
กินข้าวด้วยครับกินข้าวกำลังล้างผัก
มาเลยครับพี่น้องกินข้าวครับ
กินข้าว
ใช่เอิน
อาหารปลาครับอาหารปลาครับผม
ครับกินข้าว
กับข้าว
ข้าวเที่ยงพอดี
ง่ายๆครับง่ายๆมามวนน้ำกันครับมวนน้ำกัน
กินข้าวเที่ยงพอดีมาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม ตำสม
เอ้ามันจ่องมาดิ
ไก่ย่างครับผมทอดปลา
ไปแดง
ไก่ทอด
แดงไปแดง
มาครับมาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันครับ กินข้าวเราก็ค่อยตามต่อเบิ้ง ตอนนี้
คู่แล้ว
น้องชัยได้
ห้องหมันก่อนหมู่เดี๋ยววะ
แล้วเหรอครับ
ผมยังหมันก่อนหมู่เด้อ
สองแต้มนะครับเนาะ สายหมอบกับ ตากแดดจนหน้าดำแล้วครับ
โอ้ยยัง
เอาพี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนครับผมที่นี่
ก็บอกในมันมีหม่องคืน
สายหมอบผู้ขาครับพี่น้อง อุ่นละ อุ่นละรุ่นตากแดดเมียบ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 ผู้ละนั่งตากแดดไหม พี่น้อง เฮ็ดจังไดเฮีย
ยาดมยาหมองเตรียมไว้ด้วยกันเลย
นั่งตากแดดเลย
เป็นว่าเพิ่นรุ่นเจ้าพุทโธว่าซั่น
ผมวิ่งได้2 แต้มป๊าดน้องชัย นั่งตากแดดเลยไหมน้องชัย
ครับผมโอ้ยตายตายจังวะเตรียมยาดมยาหม่องไว้ด้วยจังวะ แต่ผมว่าได้เต้นอยู่ได้มือนี่
ว่าได้เต้นนี่ดิ
ถามว่าได้เต้นอยู่ว่าซั่น โลกทีบอยู่ เขาว่ากินบ่ได้ว่าซั่น
กินข้าวอิ่มแล้วปูนนะ
คนถีบอยู่นั่งตากแดดแม่ๆมือพี่น้องเอ้ยยังวะเบิ่งเอาเด้อสายหมอบ
นี่ครับ นั่งตากแดดอยู่ครับผม นั่งตากแดดอยู่ครับ มาจังไดครับ
มาเกินนกหางนกมันจิกปีกบักแสนสี่หางสี่กันฟ้าจิกปีกดิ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 ก สุดยอดเลยได้อีหลีเด้
คือเข้าท่าแต่ว่าติ
มันเว้ยมันนกมันเป็นตะเบิ้งนกจิกปีกกองดองกองดองคู่โกกโกกเว้ยโมเมนต์
เต
ต้องจิกปีกเรียกค่อยๆขยิบปีกยิบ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 เด้อนกมันจะเป็นตะเรียก
อีเด้อ
มีอ่างน้ำเนี่ยจักสี่หาค่ำมึงสิเอ้ยเขาทาเป็นเรือนั่งฟังกับเพื่อน
นี่ครับคนมักนกจิบปีกน้องชัยนี่นะ
คักเรียงวะ เนี่ยคือเบิ่งกับบักแสนกับเพื่อนแล้วจิกปีกแป๊บแป๊บสิไปเอาห้องอาจารย์โลดอยู่บักยังเกาะบักโกแก่บักจิกปีกดีๆเสียงว่าซั่นรู้แม่นอู้ เสียงไงพูดไงผู้ได้สิไป เอามาเบิ่งแต่ตอนมันยามมันจิกปีกเอาหน่อยเนาะ ยามขันบ่ต่อบ่ไหวเสียงไงพูด
เอาตามต่อเบิ่งกับเฮาเนาะ
ตามต่อครับผม
เบ่งอยู่นั่นนี่ครับผม แสนอยู่ฟังทั้งปีครับ เป็นยังไงบุ บ่ออกก็สิไปหาสายหมอบ ครับสายหมอบผมอยู่ปูนพี่น้องเลย
นั่งตากแดด
พุ่นนั่งตากแดดอยู่ครับ
นั่งตากแดดด้วย
เฮ็ดจังไดบุเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยผมแน่นั่น คุมมุมคุมมุมอยู่นี่ครับคุมมุมคุมมุมอยู่นั่งตากแดดอยู่นั่นแหม โอ้ย กินข้าวแล้วไปเลยครับ ฟังหลาย โอ้ยไปนั่งตากแดดนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยผมแน่เด้อ
ไปแล้วครับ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 แล้ว
ยาหม่องยาดมยาอมเมียงก็บ่ได้เอามาให้
เบียร์กับเบิร์ด
น้ำก็เบิด
น้ำกับเบิร์ด
เอาครับผม เดี๋ยวสิออกไปหาเหล้าหลังครับว่าคือครับ ครับมีนกรวมบักเบ้งแล้วครับผม มาแล้วครับ เดี๋ยวให้คอ
ไปแล้ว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 
เบิ้งครับ นี่ครับผม นี่ครับนกอยู่นี่ครับ กับพะเนียดเลยครับ บ่ไกลบ่น้องชัย บ่ไกล
บ่ไกลครับบ่ไกลครับประมาณแขนหนึ่งครับ
บ่ไกลครับ ขี่เก้าสายหมอบครับผมผมขี้ข้านตากแดด นั่งเด่นในหุ่มมนกขึ้น เนาะ เบิ่งครับไต่ไปแล้วครับ ไต่ไปแล้วไต่ไปแล้วโดดขึ้นใส่ ค้อนมาเนียดเลยดู เบ้ง ดึง ดึงบ่เหลือแนวนี้ จังไหนก็บ่เหลือ เอาครับตามเบิ้งครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว พระเอกอะ
ถ่ายกูชื่อได้เลยแดด คือ
วางไหนก่อนจัน ฮะ
เหนียวแม่เหนียวโหดไอ้โว้นี่แม่นอนอยู่สิแม่ จะให้อะไรยังเลยหนีตัว
หนีกันแล้ว
ใช่หรอ
เป็นไหนเกาะ
โอ้นี่แม่มัน นอนอยู่นี่กลับนอนอยู่สิเลยบ่ยอมขึ้นแม่
เป็นยังคือไปนั่งตากแดด
โอ้แดดใส่นั่งอยู่โฮมเนี่ยสิร่มกูมีแม่บ่บักกะแม่บ่นี่ กะแม่ตัวนี้ว่ามันคันเด้วะ บ่ได้ใส่
บูปลาหมาหมุยไม่
โอ้ก็ว่ามัน
เอาครับผมเป็นไง คุณบักแสนกำลังสิเอานะนั่น
โอ้เหนียวก็เหนียวโพดเหนียวโพด
บนเหนียวหน้ามาสิเก็บไปเบิ่งแต้มนึง
โอ้เก็บรถ ฮ้อน อันนอน เฝ้าอยู่สิแม่
มาเลย ไปมาเลย
ฮ้อนก็ฮ้อนลมก็บ่มีบัดนี้
วิ่งเอาอีกแล้วครับผม
หิวน้ำก็หิวเบิ่ง ลม
วิ่งลงมา
โดดโดดดิน ทำเลย
จมครับจมมื้อนี้บ่ได้ใช้เลยจม
จะ
<laughs> อิหยัง
นก
นกหยัง
นกอันนี้กางเขนกางเขน
เป็นไงบอกเศร้า
กางเขนนั่นอิหยังก็
ฮะ
เห็นบาด
สีตอกติดติด
สีดอกติดติด สีดอกติดติดตัวแม่ก็
ดีว่า
ดีว่า ดีว่า
เบิ่งครับ
ติดติด สีดอก
ไปไหนมาแต่ใส่ดีว่า
ดีว่า ดีว่า
เป็นไงคืออาจารย์
ทุบเนี่ยกินด้วยบทนี่เจ้าเอ้ยดิน
โอ้ไปยังว่าทุบปะเนี่ยทิมนั่นวันนี่ก็ต้องจูบต้องหอมเด้อ
เออมันนี่มาเต้นมันแตกยังเต้นแล้วจับบะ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 
เออ
จับบะ
เออ
จับบะ
เออ
จับบะจับบะจับบะ
เออ
จับบะจับบะจับบะ
โอ้ยยางตากแดดตากในนะ วันพลมิม เอาครับตามต่อครับ หมายที่3แล้วล่ะครับ แต่ว่าสายหมอบหลายไม้แล้ว เบิ้งครับสิมานบ่ครับเริ่มสิค่อน แรงแล้วล่ะครับผม น้องชัยอยู่ทางหลังครับผมสายหมอบอยู่ในบูมนี่ครับ เจ้าแสนผมพูนอยู่พุ่นมุมพุ่นครับผม ผมก็สินอนเล่นแล้วผมทีนี้ เอาครับตามเบิ้งครับว่าสิได้จักแต้มมื้อนี้ ผมกับสายหมอบบ่ทันมีแต้มอยู่ แต่น้องชัยมี2แต้มแล้วครับของเบ่งอะ
จังบะจังบะจังบะ
เบิ่งดูจอบนกครับพี่น้อง จอบคักจอบเนี่ยอีดีเด้
สีดอกติด
พูดล่ะ
สีดอกติด
มันบ่หมานย้อนนี่ล่ะ
ดีว่า
ตื่น
เห็นบ่
นั่นน่ะเห็นบ่บอกแล้วดี เอาครับตามเบิ่งครับผมใส่งาเฮาบอกก็บ่ใส่ ลูกศิษย์บ่เชื่อ
ยึบ
ลูกศิษย์บ่เชื่ออาจารย์
เกาะแล้วเกาะแล้วเกาะแล้ว มันสิเข้างาเด่นก็เขาก็มันสิเข้านี่
บ่เชื่ออาจารย์ บ่ได้เต้นดอกมื้อนี้ พูดล่ะ พูดล่ะนี่เศร้าอ่ะพูดล่ะ
นกครับ
เอา สายหมวบผมมื้อนี้ หุ่นขนาดเบิ่งดูมื้อนี้ พูดล่ะคุ้มบ่เนียดมาเอ้ย ทำท่าคือเนาะเพิ่นพูดน่ะ บ่นั่งห่มจักเที่ย จอบหน้าจอบหลังมุดซ้ายมุดขวาอยู่มื้อนี้ จักว่าเป็นจังไดครับพูดน่ะเบิ่งดูพูดน่ะพูดล่ะพูดล่ะ สงสัยมันสิได้ซะเลยเกี่ยวว่าอ้างงูว่าจักกันนะ เอ้าย่างให้เบิ่งดูครับ ย่างให้เบิ่งดู พี่น้อง เอาเอา เอา เออ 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 เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ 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 เป็นหยังอ่ะ เป็นหยังอ่ะ
เต้นแล้วโอ้มาเวิร์กที่ไหนยังนี่
เป็นหยังคือเต้น ฮะ
เต้นแล้วโอ้ย
เป็นหยัง หือเอา โอ้
มันเจอกันได้ยังนี่
อิหยังอ่ะกระปูดกระปูดบ่ กระปูดหรือหยัง
จักว่าแดงจึงครึ่งเว้ย จักงอยังงู
โอ้ยให้ได้แน่ถอนหน้าบูดหน้าบึ้งหุ้มกับว่าเขาจักเทีย หือหือ หือ ตากแดดจนหน้าดำว่าเขาหุ้มจักเทียมือเนี่ยเอาไปเบิ่งดูมันห่อหยังมาแล้วน่ะ
งอยังมาเนี่ย
โอ้ย
จักยัง
เบิ่งดูน้องชัยเบิ่งดูเบิ่งดูเออ
ยังอ่ะ
อิหยังอ่ะคือตีนพึดปะนึง
ยัง
ฮะ
มึงยังงอยังมาบุ ยังบุนี่
เอาครับมีเนี่ย
โอ้เบิ่งกันนะปีกบัดนี้พ่อแม่
ปลดล็อกได้แล้วเอาเด้อตัวนี้เสร็จเสร็จเฮา
เช็ดจังไดเว้ย ได้ยินเสียงเหมือตัวนี้
ตีเสร็จเฮา
เสียงไงเสียงไงตัวนี้
เออ
ซ้ำซ้ำ
สอยคอไหมลามคอไหม
ซ้ำซ้ำอยู่แล้วไป
ตี
เออ
โอ
ได้ยินเสียงคักแล้วนกนี่เสียงไง
้ เฮ้ยครับ
นกเสียงไง
โอ้นกเสียงใหญ่ตัวนี้ครับผม
บุ้ยเบิ่งลายคอครับเบิ่งเม็ดคอ
เฮ้ยดู แม่อาจารย์ใหญ่พิจารณาเบิ่งดู
เสียงไงเสียงไงเอ้านี่เจ้าเอ้า
โอ้ เอาครับ มาแล้วครับ นี่เช้าช่วงแลงครับ 4 โมงครึ่งจัดเชลยแล้วโตหนึ่งครับ ให้พ่อมันแล้ว นี่เช้า
มัน เออ
มึงอย่าเฮ็ดให้พ่อมึงอายคนนี่เช้า
เอา
เอาที่นี่
จัดเลย
เอาเต้นจักดอกก่อน บ่เข้าหุ่มจักเทื่อ
โอ้ พอดีย่างไปมันบินขึ้นพอดี
<laughs> ผมนอนได้สองตื่นแล้ว ถ้ากันบ่เข้าหุ่มจักเทื่อเว้ย
โอ้ เออ ชนมับเลยวะ
ข้ามดาก
ชนมับเลยเพิ่มดาก
เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งนกตัวนี้
เอ้ย อิหยัง คนยังขาว
โอ้ มีหมวกซับนำครับผม
แม่นบ่
เออ หมวกซับเส้นหนึ่งพี่น้อง นกมงคลครับผม
เบิ่งลายคอครับผม เบิ่งลายคอ
นี่ นี่ นี่ครับผม
อีหยังนี่ขาวๆ นี่ อีหยังนี่ขาวๆ นี่ แม่นบ่ แม่นตัวนั้นน่ะ
แม่นครับ หมวกซับเส้นหนึ่งครับผม ผู้ใดอยากได้ ติดต่อมาเด้อครับผม
ปีกมีบ่
นกมงคล ฮะ
โอ้ มีเส้นหนึ่ง
บ่มีครับ มีเส้นหนึ่ง
เฮ้ย อยู่ข้างในอีกเด้
นกผูนกแม่
นกผู นกผู
ฮะ
นี่มีเส้นหนึ่ง โอ้ หลายเส้น
ไปเบิ่งหาหมู่น่ะ ทำแขนอยู่
นี่ นี่ แม่นบ่
โอ้ย บ่แม่นดอก มีเส้นเดียวนี่ล่ะ
เออ
นี่ มีเส้นนี้เส้นเดียวครับ เนี่ยพี่น้อง นี่ นี่นะครับ ผู้ใดอยากได้นกมงคลติดต่อมาเลยครับ เชลยบักนี้เช้าสายหมอบครับผม
นั่งเฝ้าแป๊บหนึ่งว่ามันเขาเร็ว
ขึ้น เป็นหยังให้ถามดู คือบ่เข้าหุ่มจักเทื่อมื้อนี่
มันแดดอ่อนแล้ว
ฮะ
แดดอ่อนแล้ว
ผู้หนึ่งคือนอนตั้งบักสองสามตื่น
มานอนมันบ่ได้แล้ว มันบ่ได้เลย กับมานอนนี่บ่ได้เลยตัวนี้ บ่นำเอานี่
เด้
เออ
โอ้ย ดูใส่จุดสุด เออ สุดดอยพุ่น
เอาครับ
หน้าบ้านเขานี้
เอายกมือที่เนี่ย เยี่ยม โอ้ เอาครับผม ตามเบิ่งตอนสรุปคลิปครับผม ได้ยักแต้มเนาะครับ พูนดีใจแล้ว โอ้ย ถึงเวลาหมอไก่สิได้ห่างกันไกล ไปค้นกำลำบ้านอื่น ปลุกลูกหลานว่าให้ตื่น หมอลำลาลงจากฮ้าน ตะเว็นแจ้งส่องมา ถึงพ่อลุงแม่ป้า สั้นสาดลูกสิคืนกลับ อีกมื้อใดละน้อครับ สิพบกันคือวันนี้ ไอ้สรุปคลิปเฮาที่เนี่ย
เจ้าแสนได้เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งครับ เพิ่มครับ เป็น 4 แต้มครับ
เป็น 4 แต้มเนาะครับเนาะ
เจ้าแสนได้มาพอดี
ครับ นี่เซา 1 แต้ม แสน 1 แต้มนะครับ ขงเบ้ง 2 แต้ม
ครับ เป็น 4 แต้ม
ครับผม ทริปนี้จังใดก็ขอฝากนะเด้อครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย 5 ครับ ช่อง Jassada ครับ ขอให้รับชมคลิปก็ดีใจแล้วครับผม เฮ็ดคลิปดีๆ คลิปฮาๆ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ คลิปนี้
ครับผม
คลิปนี้ส่ำนี้ครับ ผมมาใส่ถิ่มๆ ไว้ไปครับ ถิ่มไว้ไกลๆ คลิปนี้ส่ำนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจ้าแสนครับ เชลยไอ้นี่เช่าครับผม เชลยขงเบ้งครับผม 4 แต้มสกอร์ครับมื้อนี้ 3 ต่อครับผม
เบ้ง
ฮ้อนๆครับมื้อนี้